ลุกขึ้นแต่เช้าละนั่งเฝ้ากองไฟไม่ได้ทำอะไรละนั่งหน้าดำปี นั่งจำโอเรี่ยวแรงเหนื่อยอ่อนเจหาเหล่าเอามาถอนละจักอกก็ไม่มี
เห็นเป็นหมอลำสายฮาคอยมอบความสุขให้คนฟังหน้าเวที แต่เอาเข้าจริงน้อยคนนักครับที่จะรู้ว่าหมอลำหนุ่มคำมอดพรขุนเดชเคยเสียน้ำตามาแล้วในห้องอัด สาเหตุก็เพราะว่าตอนบันทึกเสียงครั้งแรกหาโทนเสียงของตัวเองไม่เจอครับ ด้วยเป็นนักร้องสายประกวดมาตลอด เลยเป็นทั้งเงาเสียงของพรศักดิ์ส่องแสง และยิ่งยงยอดบัวงาม อีกทั้งตอนเป็นตลกบนเวทีเสียงอีสานก็มักจะมีมุกประจำ คือเลียนเสียงนักพากย์จากภาพยนตร์ดังในอดีต ก็ไม่แปลกที่จะชินกับการเป็นเสียงคนอื่นจนหลงทาง หาเสียงของตัวเองไม่เจอครับ
จำได้ไหมเราก็ทุ่งหัวทะเล
ผมอัดไปผมร้องไห้ไปอัดมาร้องไห้ไปคือมันไม่ได้มันไม่ได้สักที แล้วเวลาอัดเนี่ยมันก็จะเป็นเสียง
ที่จริงอารมณ์อ่ะครูต้องการอารมณ์ร้องไห้นะ แต่ที่ร้องไห้เกินบางครั้งมันเสียงมันสั่นเครือหรืออะไรเงี้ยเข้าใจพี่
ร้องไม่ออกดิ จนป่านนี้ผมยังหาตัวเองไม่เจอเลยนะ
<laughs> ไม่มันก็ชินไปเอง ชินแม้กระทั่งผู้ฟังเขาก็ชินไปเอง
ฉันภูมิใจ พอใจละที่เป็นกระเทยไผสิบ่เจอเจยกะสร้างทำไมกะสร้างทำไมปากคนระเส้งอย่างละสวยแบบอดทน บอกให้สนความคนนินทาประสาทนะคะ
มาเจอคำมอดพรขุนเดชที่ขนเพลงมันๆมาพร้อมกับพี่ชายคนสนิทบอยฝ้ายมาลัยพร แท็กทีมนักร้องหมอลำสายฮาจากคณะเสียงอีสานสาดความสนุกบนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขน พร้อมกันวันนี้บ่าย 3 โมงตรง
ฉันแล้วก็ลองมึงดู บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันหมู่เดี๋ยวนี้เห็นบอกเพเพไปละไปละสาวละทั้งนั้นละแตกอยู่อู้อู้ดนตรีหมอลำบ่รู้ขนาดครูสอนเต้นกะยังเป็นกระเทยเป็นประกันลูกค้า